สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ได้ป่นกบเนาะจ้ะพี่น้องป่นกบ กินกับมะระขี้นก กับต้มหน่อไม้จ้ะต้มหน่อไม้กิมซุง ยามหน่อไม้เนาะจ้ะมื้อ ยามนี่ มาแซ่บๆกันจ้า คือจะกินป่นกบกับมะระเห็นมะระงามๆ คันขึ้นอยากแซ่บโลดนะจ้ะ กบเขาครูดาเผาซะก่อนแล้วจังมาป่นพี่น้อง แซ่บๆจ้ะมาเด้อ หน่อไม้กิมซุงหวานๆจ้ะ คันไผบ่มักก็ขมเนาะจ้ะมะระ แต่ครูดาพอดีแซ่บ เพิ่นว่าผู้เฒ่ามักขมสงสัยเฒ่าแล้วจ้ะ ยามฝนแมงวันก็หลายเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า